อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตนังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยพิบัติทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยพิบัติทั้งสิ้นเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญสวดมนต์ภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ด้วยเทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตุโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ครุปัชฌาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพ เปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอเปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดก็ตาม ขอเจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออาราธนาพระบารมี30ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จปรินิพพานไปแล้วมากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพพระบารมีพระโพธิสัตว์พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายและพระบารมีขององค์พระ สมณโคดมบรมครูขอได้โปรดส่งพลังมาอยู่ตัวข้าพเจ้าจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บและสัพพะทั้งหลายในกายของข้าพเจ้าจงมาลายหายสูญสิ้นไปทั้งหมดขอให้ข้าพเจ้าประสบความสุขความเจริญความสำเร็จตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการเทอญ อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัยปราศจากการพยาบาทเบียดเบียนปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้มีความสุขกายใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยบัติทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตากัมมัสกาโหนตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจักทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นอิทังเมปุญญาภาคังยาตินางโหนตุสิตาโหนตุยาตโยทุกขาปมุญจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีบิดามารดาครูประชาอาจารย์ท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุข พ้นจากความทุกข์เถิด อิทังปุญญาภาคังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาทุกขาปมันจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราพุชะก็ดีที่เกิดเป็นอัณฑชะก็ดีที่เกิดเป็นสังเสทชะก็ดีและที่เกิดเป็นโอปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วทั่วทุกท่านทุกตัวตนเทอญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญจิต สวดมนต์ภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังหนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีความสุขปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยสมบูรณ์พูนผล ด้วยของกินของใช้ มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่มห่มและยารักษาโรค ตลอดทั้งมีบุญบารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเทอญ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้รวมเป็นพระปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า บิดามารดาและญาติของข้าพเจ้า จงประสบแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ภยันตรายอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จผล สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ